สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผัดเผ็ดปลาหมึก นี่เลยนะฮะชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ มีอันนี้ด้วยนะฮะใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยมะเขือพวงนะครับแล้วก็พริกอ่อน นะครับเดี๋ยวลองมากินดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับ อืม ดีครับท่านผู้ชมโอเคเลยครับ อืมตัดกับมะเขือได้เลยนะฮะ อือหือบางคนไม่ชอบมะเขือนะครับแต่ผมไม่ชอบ ผมว่ามันอร่อยดีนะ มันเข้ากับ ผัดเผ็ด <coughs> นะครับ อือหือ ได้เลยอร่อย ซูมดูใกล้ๆนะครับ นะครับเห็นไหม น่ากินไหมครับ อืม ขอบคุณครับปลาหมึกชิ้นโตมาก อันนี้น้ำซุป นะครับ ซดน้ำก่อน อืมน้ำซุปหอม น้ำต้มกระดูกหมูนะครับท่านผู้ชม จะทำเล้งก็ได้นะอร่อย แต่เล้งก็ต้องเปื่อยกว่านี้หน่อยนะ โอเคใช้ได้เลย ร้านครัวคุณยายนะครับใครมาอุตรดิตถ์ก็สามารถที่จะมาหาทานได้นะครับ เห็นพระยืนหรือเปล่านะครับถ้าใครมาถึงเห็นพระยืนนะครับเลี้ยวเข้ามาได้เลยตรงซอยนะเข้ามาจะเห็นร้านครัวคุณยายอยู่นะครับสามารถเข้ามาสั่งที่เขาได้เลยนะครับ มีทุกอย่าง อร่อย อืมให้เยอะด้วยนะเต็มเลย อ่ะ ขออีกคำหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะครับอันสุดท้ายนะ อืม โอเค เป็นไงครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับถ้าชอบก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ